ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตำนานเทพ,พเจ้ากรีกและวันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับเทพแห่งท้องทะเลผู้ยิ่งใหญ่ที่ชื่อว่าเทพโพไซดอนนั่นเองครับโพไซดอนโพไซดอนหรือโปไซดอนชื่อทั้งหมดนี้คือเทพองค์เดียวกันแต่ผมจะขอเรียกเทพเจ้าองค์นี้ว่าโพไซดอนแล้วกันครับ เทพโพไซดอนองค์นี้ยังมีชื่อในปรกนรนำโรมันที่ชื่อว่าเทพเนปจูนเทพโพไซดอนเป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเลและมหาสมุทรรวมถึงยังเป็นผู้ปกครองดินแดนแห่งท้องน้ำต้องแต่แรงน้ำจืดเช่นแม่น้ำรำโคงจนไปถึงต้ยบอดัดเลยทีเดียว เทพโพไซดอนนี้ยังมีตีศูนย์เป็นอาวุธคู่กายที่เอาไว้ใช้ต่อสู้ในศึกสงครามตกตตองในตำนานกล่าวว่าโพไซดอนมีครึ่งบนเป็นมนุษย์และครึ่งร่างเป็นปลานอกจากนี้แล้วโพไซดอนยังถือว่าเป็นเทพระเจ้าแห่งแผ่นดินไว้อีกด้วยส่วนมากมักจะปรากฏในรูปของชายวัยกลางคน มีรูปลลองก้มยอมล่อมสั้นมีนวดเคาวมีตรีศูนย์เป็นอาวุธคู่กายซึ่งตีศูนนี้มีอิทธิฤทธิ์มากมายสามารถดนบรรดาลให้เกิดทะเลข้างและแผ่นดินไหวได้เมื่อครั้งหนึ่งโพไซดอนได้คิดที่จะโค่อนอำนาจจากซุสและได้ร่วมมือกับเทราและอัตทินาแต่ก็ไม่สำเร็จจึงถูกซุสลงโทษ โดยการให้ไปช่วยเทพอพอลโลสร้างกำแพงเมืองโทยโพไซดอนนั้นมีมาเฮสีองค์หน่ึงชื่อแอมฟิตรายซึ่งเธอเป็นพวกนิลิอิตหรือให้เรียกง่ายๆก็คือเหล่าลูกๆของเทพนิลอัสและดอริสนั่นเองในตอนนั้นโพไซดอนดันไปเห็นเธอเต้นรำกับพวกนิลิอิตอื่น เมื่อทันใดที่โพไซดอนเห็นนางนั้นก็รู้สึกปิ๊งติดใจและรักพอตัวนางไปเป็นชายาแห่งดินแดนใต้สมุทรแต่ก่อนหน้านี้นั้นโพไซดอนก็มีชายาอยู่แล้วหนึ่งองค์นั่นก็คือจิงรับใช้ของเทพอธินานั่นก็คือเมดูซ่านั่นเองครับ แต่ตอนนั้นเมดูซ่ายังไม่ถูกสาบให้ผมเป็นงูและมองตาใครก็แข็งเป็นหินนะครับแต่ในตอนนี้ที่ผมกำลังจะพูดนั้นเมดูซ่านั้นยังสวยโอออเออโดนใจเลือครับเมื่ออธินารู้ว่าโพไซดอนได้มีอะไรกับเมดูซ่าแล้วนางจึงรู้สึก หึงหวงโพไซดอนและสาบให้เมดูซ่ากลายเป็นอสูรกายที่มีผมเป็นงูลและเมื่อนางได้มองตางใครคนนั้นก็จะกลายเป็นหินในทันทีและมีอยู่วันหนึ่งที่โพซิอุสวีลบุรุษผู้แข็งแกร่งที่สามารถปราบเมดูซ่าและตัดหัวมันออกมาได้ทำให้เลือดของเมดูซ่านั้นกระเด็มไปทั่วทุกขกอสารีและได้ให้กำเนิด ม้าบินและหมูบินที่ชื่อว่าเปกาซัสและไคเซอรอ์อสูรกายสองตัวนี้ก็ยังนับว่าเป็นบุตรของโพไซดอนอยู่ดีนน่นะครับที่แรมซูน,นิออนห่องจักเมืองเอเธนยังมีวิหารที่สร้างสำหรับเทพโพไซดอนโดยเฉพาะครับเราก็จบเรื่องโพไซดอนแบบข้อๆแล้วนะครับ และอย่าลืมกดซับสไครป์ไลค์แชร์เพื่อติดตามผลงานของผมต่อ,ตอไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ